สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับบอยนะครับที่ช่อง OHOBOY นะครับผมช่อง OHOBOY นะครับจะเป็นช่องที่สอนพิณนะครับพี่น้องให้เข้าใจได้ง่ายๆยุคใหม่นะครับที่สามารถเรียนหยิบพิณขึ้นมาแล้วก็เรียนไปกับบอยพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าช่องของบอยนะครับบ่แม่นช่องที่เป็น แนวทฤษฎีหรือว่า แนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องที่เรียนมานะครับเพราะว่าบอยก็ ฝึกมาแบบ ร่ำเรียนมาผสมกันไปนะครับแต่ว่าบอยก็สิมาถ่ายทอดให้ เข้าใจได้ง่ายสามารถฝึกฝนได้ง่ายนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับจังใดก็ซอยกด Subscribe ให้บอยไปฮอด หนึ่งแสน Subscribe นำหมู่แหน่เด้อนะครับผมโอเคครับ มื้อนี้นะครับกับลายเอ่อแมงตับเต่านะครับพี่น้องลายแมงตับเต่า ฟังซะก่อนฟังซะก่อนเพิ่นเล่นจังใดบอยสิพาแกะแบบ ไปนำต้นฉบับนะครับแล้วก็ผู้ใด อยากได้โน้ตนะครับเดี๋ยวทักกันเข้ามานะครับผมบอยก็สิค่อยๆไปนะครับคลิปยาวแน่นะครับเป็น easy mode นะครับใน YouTube easy mode สามารถฟังได้ง่ายๆนะครับผม ผู้ใดอยาก ข้ามก็สามารถกดข้ามไปได้นะครับลองฟังเบิ่งไลน์กันสักก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ลองเรียนไหมครับ อืม อืม อ่าประมาณนี้นะครับผม อ่ะเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มกันเลยนะครับพี่น้อง ท่อนแรกนะครับท่อนแรก โดโด อ่ะ เขาเห็นไหมเตอเตอเตอ อ่าเด้อ โดโดโด จับโดกับซอนลงพร้อมกันนะครับอ่ะตั้งสายซะก่อนพี่น้องตั้งสายซะก่อน E E อันนี้ E A E นะครับผม E อืมสายที่หนึ่งครับมี มี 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 ลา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  มี อ่าตั้งสายให้ได้คือกันนะก่อนนะครับผมมันจังสิเล่นนำกันได้นะครับถ้าเกิดว่าถ้าเราตั้งสายบ่คือกันนะครับมันก็สิเอ่อคนละ เสียงกันนะครับมันสิยากนะครับพี่น้องเนาะอ่า โน้ต ท่อนแรกนะครับ โดกับซอนกดพร้อมกันนะครับแบบนี้แล้วก็ดีดสายหนึ่งกับสายสองลงพร้อมกันครับ อ่าลงพร้อมกันผมใส่คำว่าโดโดโดนะครับโดโดโดอ่าโดโดโดปึ๊บโดลาซอนซอนลาโดอ่ะลองเบิ่งครับโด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 ลาลาคือสายเป่าสายสองนะครับซอนคือสายสามและสายสามอ่าช่องหนึ่งสองสามสายสามสองสามนะครับซอนลาลาคือสายเป่าสายสองแล้วก็โดนะครับอ่าพร้อมกันมันจะเป็นสิครับโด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 ลาซอนลาโดอืมต่อมานะครับเลโดลาโดเลอ่ะเลโดลาเลโดลาโดเลอ่ะเลโดลาโดเลซอนโดลาซอนลาโดโดลาซอนลาโดอ่ะเพิ่นว่าสิบ่อะไรเนาะมึงนะลาโดเลโดลาโดเลโดลาซอนลาโดเลโดลาโดเลลาโดเลมีโดเรมีซอนมีอ่ะเลโดลาเลโดลาโดเลโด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 ลาซอนลาโดเลโดลาโดเลโดลาซอนลาโดเลโดลาโดเลอืมเขียนโจทย์ไว้ลาโดเลมีโดเรมีซอนมีเอ้ยลาลาโดเลมีโดเรมีซอนลาเลลาโดเลมีโดเรมีซอนเลลาเอามาเด้อสิขึ้นไปท่อนไว้แล้วเด้อบัดนี้ลาโดลาโดเลลาโดเรมีโดเรมีซอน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 เลสองรอบอ่ะสองรอบจดไว้แม่นบ่เสร็จแล้วมือนะ โด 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 ลาซอนลาโด เลโดลาโดเล โดลาซอนลาโด เลโดลาโดเล ดาโดเรมีโดเรมีซอลเล ดาโดเรมีโดเรมีซอลเล อ่า อ่า อันนี้ท่อนไว้สองรอบเป็นบ่โดเรมีโดเรมีซอลเลโดเรมีโดเรมีซอลเลโดลาโดเรมีโดลาโดเรมีเล โดลาโด อืมโอเค <laughs> ฟังไปพร้อมๆกันนะครับแกะไปพร้อมๆกันนะครับเป็น สไตล์ easy mode พี่น้องนะครับผู้ใดบ่ทันหมู่ใดก็กดกด stop ไว้กด stop ไว้แล้วก็ไปฝึก นำกันนะครับ คลิปอาจจะยาวแหน่จักหน่อยนะครับผมแต่ว่าได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ โดเรมีโดเรมีซอลเลโดเรมีโดเรมีเมโดลาโดโด โดลาโดเรมีแม่นบ่ โดลาโดเรมีลาซอน โดลาโดเรมีโดลาโดเรมีลาซอน โดลาโดเรมีลาซอนมีเรบ่แม่น โดลาโดเรมีลาซอนมีเรโดลาโดเรมีเรซอนนำ โดลาโดเรมี ลาซอนมีซอน โดลาโดเรมีลาซอนมีโด เร มี ซอน เร อ๋อ โดลาโดเรมีลาซอนมีโดเรมี ซอนเล ลาโดเรมีโดเรมีซอนเล ลาโดเรมีโดเรมีซอนเลโดลาโดมีเรซอนขอโทษทีครับ โดลาโด เรมีลาซอน มีโดเร มีซอนเล อืม เอาไหมเอาแต่ต้นครับผมไหม โดโด โดลาซอนลาโด เรโดลาโดเร โดลาซอนลาโด เรโดลาโดเรดาเรมีโดเรมีซอนเล ดาเรมีโดเรมีซอนเลโดลาโดเรมี อืม อ่ะมาต่อเด้อต่อเด้อ โดลาโดเรมี โดลาโดเรมีลาซอนมีโดเรมีซอนเล มีซอนซอน อ่าท่อนนี้เด้อ มีซอนไหนซอน โดโดโดมา มีซอนมีลา มันจะเป็นมีซอนมีลาแต่ว่ามันจะมันสิเป็น มีลาซอนมีลาซอนมีลา แบบนี้เด้อ ดีดซอนมีตึนตึนนี่ก็คือ ซอนกับลานะครับผมซอนกับลาอ่าปิดเครื่องจูนเสียงก่อน สมมุติว่านิ้วเขาอยู่ซอนบ่ครับเขาดีดเขาดีดซอนลงไป กดกดค้างไว้ซอน แล้วก็กดแล้วก็เอานิ้วตวัดเป็นลานะครับ มีซอนมีลามีซอนมีซอนมีลามีซอนมีลาซอนมีลาซอน ซอนมีเลซอนมีโด มีมีซอนมีลาซอนมีลาซอนมีโด มีซอนมีลา ซอนมีลา ซอนมีโด มันจะเป็นสิไหมครับมีซอนมีลาซอนลาซอนโดมีซอนมีลาซอนโด โดลาโดเรมีลา อ่ากลับมาหม่องเก่า มีซอนมีลาซอนมีลาซอนมีโด โดลาโดเรมีลาซอนมีโดเรมีซอนเลกลับไปท่อนเก่า โดลาโดเรมี ลาซอนมีโดเรมี ซอนเรบูยผู้ใดอยากได้โน้ตข่อยนี่มุนอุ้ยปุ้ยวะ เอาไปครับพี่น้องเอาไหม โดโดโด โดลาซอนลาโด เลโดลาโดเล โดลาซอนลาโด เลโดลาโดเลลาโดเรมีโดเรมีซอนเล ดาโดเรมีโดเรมีซอนเลโดลาโดเรมี ลาซอนเลโด อ๋อสองรอบสองรอบ มีซอนมีลาซอนมีลาซอนมีโดมีซอนมีลาซอนมีลาซอนมีโด โดลาโดเรมีลามีซอนมีเรมีซอนเล เอาไหม อืมหนึ่ง สองโดโด สองรอบ อ่ะสองรอบ อืม จบท่อนหนึ่งเลยนี่ อืม โอเค เอานี่คือท่อนแรกพี่น้อง ท่อนแรก ก่อนสิไปต่อท่อนสอง ก่อนสิไปต่อท่อนสอง ไป ไป เจิบ ไป ดาโดเรมีโดเรมีซาเล ดาโดเรมีโดเรมีซาเล โดลาโดเรฟาเลโดเรฟาเลเด อืม ดาโดเรอ่า จบหมองนี้พี่น้อง จบหมองนี้ก่อนสิไปต่อท่อนสองนะครับผมเดี๋ยว เวลามันสิยาวเกินไปพี่น้องนะครับผม เอาส่วนนี้สักก่อนนี้ก็หลายบรรทัดแล้วครับผม ถ้าชื่นชอบนะครับ กดติดตามไว้ เดี๋ยวไปพบกันพ้อกันคลิปที่สองนะครับ เพราะว่ามันสิยาวจนเกินไปพี่น้อง สวัสดีครับ ไปพ้อกันคลิปสองนะครับผม